เป็นจุดเช็คอินวังสามหมอครับผม ผู้ใดมากก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้นะครับ ปีละเทียครับ ปีละครั้งครับ วันสถาปนาวังสามหมอ ครั้งปีละเทีย พาพี่พ่อน้องมาเบิ้งครับมาเก็บบรรยากาศให้เบิ้งครับเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศวังสามหมอครับผมบรรยากาศสวยๆงามๆ นะครับ นี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศการ วันสถาปนาอำเภอวังสามหมอ โดยที่ <coughs> การนำของผู้นำท้องถิ่น ประจำอำเภอวังสามหมอเป็นครบรอบวันสถาปนาครับ อ่าในรอบจากปีผมก็จำบ่ได้นะครับเนาะ อ่าในรอบหลายปีแล้วครับสถาปนา อำเภอวังสามหมอสถาปนาคือเมื่อวันที่ สถาปนาเมื่อวันที่แปด แปดนะครับเนาะ ที่แปด นะครับสวยๆมากครับผม